ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ที่เราจะพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชน ในรายการ Technical Trading by aira นะครับ นำโดยผมนะครับ พี่กระทิง นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ภาพรวม แล้วก็ตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ แล้วก็ ไฮไลท์ของเราคือท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนนะครับ เพจเพจ aira ที่เดียวนะครับ เพราะว่า ผมดูได้ทีละเพจ นะครับพอถ้าส่งไปที่เพจกระทิงอ้วนหรือเพจอื่นเนี่ยผมจะมองไม่เห็น นะครับ โอเค เรามาดู ตลาดรวมกัน เซอร์ไพรส์ นะครับ ต้องใช้คำว่าเซอร์ไพรส์จริงๆ ที่ตลาดบวกขึ้นมาแรงเลยนะครับ สิบเจ็ด จุด หลังจากที่เมื่อวานฝรั่ง ตอนแรกก็งงๆ อยู่ๆก็มาซื้อถึง ถึง สองพัน ล้าน เอ๊ะ เกิดเป็นยังไง สรุปแล้วเขามาซื้อจริงนะครับ ซื้อเยอะด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกัน ว่าก็คือสิ่งหนึ่งก็คือ เรามาดูภาพรวมก่อนนะครับ วันนี้ก็นำโดย เอ โอ ที ขึ้นกันแรงๆหมดเลยนะครับ เดลต้าก็มาช่วย ช่วยอีกประมาณ สาม point นะครับ สำหรับเดลต้ามีผลต่อดัชนี สาม point แต่เราก็ยังคงบวก ถ้าไม่มีเดลต้ายังบวก สิบสี่ จุด ซี พี โอ ก็ขึ้นนะครับ แต่ละตัว ขึ้นแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาดูเหตุผล ทำไม ฝรั่งถึงมาซื้อเยอะ กลับลำมาซื้อเดี๋ยวเราดูเพื่อนบ้านก่อน Emerging Market นะครับ เพื่อนบ้าน ก็มีฟิลิปปินส์ขึ้นนำโด่งเลยนะครับ ก็คือเหตุผลเลยนะครับ หลังจากที่ตลาด ทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี เฟดออกมาพูดถึงว่ายังไม่ลด ยังไม่มีแนวโน้มลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ทุกคนไม่ค่อยได้สนใจนะครับ ก็คือการการลดการทำ คิว ที นะครับ เราคุ้นเคยกับคำว่า คิว อี คิว อี คือปล่อยเงินเข้าเข้าสู่ระบบใช่ไหมครับ คิว ที ก็คือการการการดึงเงินออกจากระบบ นะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อสกัดเงินเฟ้อการลดการทำ คิว ที นี่หมายถึงว่าการก็คือจะไม่มีการ ซื้อพันธบัตร มีการซื้อพันธบัตรลดลง นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ผลตอบแทนมันยิวมันก็จะขึ้นนะครับ รวมถึงค่าเงินดอลลาร์ก็จะมีแนวโน้มอ่อนลง นะครับ ก็ส่งผลให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีทิศทางที่จะแข็งค่าขึ้น ณ จุดนี้เนี่ยเป็น key point เลยนะครับ ที่ว่าทำไมฝรั่งเริ่มกลับมาซื้อนะครับ เพราะเขาต้องต้องต้องขายดอลลาร์แล้วก็มาซื้อสกุล โดยเฉพาะ emerging market นะครับ อันนี้ก็ฟิลิปปินส์นะครับ ขึ้นเบรกด้วยเบรกด้วยความสวยงาม เบรกด้วยความสวยงาม ไปแน่นะครับ จาการ์ตา จาการ์ตาพักฐานอยู่ ส่วน SET Index วันนี้กระโดดสวยงามนะครับ เป็น breakaway gap รอมานาน หลังจากที่ทรงตัวเป็น Tower Bottom มา มาเป็นอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เบรกขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ไปไหน เห็นแล้วยังอิจฉาฟิลิปปินส์อยู่เลยนะครับ ของเราในเบื้องต้นก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บริเวณนั้นนะครับ ก็ รอมานานกว่าฝรั่งจะกลับมานะครับ ก็เป็นผลมาจากการที่จะลดลดลดการ คิว ที ลง นะครับ ตลาดก็เลยกลับมาคึกคัก ไม่ย่อด้วยนะครับ แข็งแรงดีมาก โอเค เรามาดูคำถามท่านนักลงทุนกัน นะครับ คุณวันนี้สวัสดีค่ะ แชร์แล้วค่ะ ขอบคุณนะครับ เหมือนบังคับไปแชร์ไงไม่รู้ แต่ก็ต้องก็ก็ต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่า Facebook เขาปิดกั้นการมองเห็นเต็มๆ สอบถามระหว่างอมตะกับ เจ เอ็ม ที ตัวไหนน่าซื้อ นี่เป็น เป็นคุณครูเก่าไหมเนี่ย ถามแบบ กอหรือขอ ข้อไหนถูก ถูกทุกข้อ อมตะ อืม ลงมาถึงจุด แนวรับแล้วเนาะ ลงสุดๆ อมตะน่าซื้อนะครับ เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที ไม่เอา พูดอะไรก็ไม่รู้ ซื้ออมตะ แต่ว่าถ้าในแง่ทางเทคนิค เราต้องตัดความรู้สึก ทางเทคนิคก็ยังเป็นอมตะมากกว่า คุณน้อยสวัสดีค่ะ คุณสากรสวัสดีค่ะ อาจารย์วันเขียวสดใสค่ะ ยินดีด้วย เดือนใหม่แล้ว เปลี่ยน เปลี่ยนใจสักที คุณธนันสวัสดีครับอาจารย์ คุณวีรยา เอ็ม ที ซี โอ้ สวยงามนะครับ ก็แนวต้านก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท คุณชาญชัยถามทีเฟกกับทองคำ เอาทองคำก่อนนะ ไม่มีอะไรนะครับทองคำ หยุดเล่นชั่วคราว มันเข้าโซนแนวต้าน ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ส่วนเซ็ตห้าสิบ ทะลุไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ ทะลุเรียบร้อย ยังคงเน้นลองอยู่เหมือนเดิมนะครับ target ถัดไป ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นอย่างน้อยนะ อาจจะได้มากกว่านั้น คุณน้อยถาม อี เอ คุณ ยอดแย่ประจำปีที่แล้วเลยนะครับ ลงเละ ตอนนี้อยู่ช่วง rebound นะครับ ก็ลงมาเยอะมาก โอเค ก็น่าซื้อเล่น rebound นะครับ ว้ายแนวต้านสั้นจัง แนวต้าน อยู่ประมาณ สี่สามเจ็ดห้า นะครับ K-Bank K-Bank ก็แนวรับก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แนวต้านก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แนวโน้มราคาน้ำมัน ขึ้นนิดเดียวเองนะตลาดโลก แต่ว่าบ้านเราขึ้นไป สองบาทห้าสิบ เดือนเดียว บ้าไปแล้ว รู้สึก เนี่ยน้ำมันขึ้นจาก เจ็ดสิบสอง ไป เจ็ดสิบ ไป แปดสิบเอ็ด แต่ราคาน้ำมันขึ้นมา สองบาทห้าสิบ แล้วนี่ลงมาตั้งสามวันแล้วนะครับ ลงมาเลย เจ็ดสิบเก้า ก็ไม่เห็นจะลงเลยน้ำมัน แนวโน้ม เป็นลักษณะ อืม แนวรับอยู่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับระวังให้มันหลุดนะครับ อืม ซี พี เอ็น Lead ไม่ไม่มี ข้อมูลอะไรสำหรับตัวนี้นะครับ มันเป็นกองลีดอ่ะ คุณรามถาม สวัสดี อืม ไอไซบอกสวยนะ ครับแนวต้านก็อยู่ข้างบนนะครับ ประมาณ สี่สิบสอง บาท เอ็ม ที ซี เมื่อกี้ตอบแล้วมั้ง คุณปัทมนสวัสดีค่ะ ค่าเงินเยน ไม่มีอะไรนะครับ ขึ้นไปก็ติดแนวต้านอยู่ ยี่สิบสี่จุดสาม ลงมาก็แนวรับ ยี่สิบสามจุดเก้า ประมาณนี้นะครับ คุณปัทมนถาม บี บี แอล มีนิวโลด้วยนะเมื่อวาน ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ กลุ่มแบงก์ ยัง ยังเพิ่งมีนิวโลนะครับ ยัง ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ วิริยาขอบคุณค่ะ โอเค ก็อย่าเพิ่งกลัว ตลาดขาขึ้นนะครับ ทุกพอตลาดทุกขาขึ้นทุกคนก็จะกลัวรีบขายกันหมด ซึ่งมันจะเสียโอกาสนะครับ ก็อยากให้ ทำกำไร ให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ตัว ที เฟก รอบนี้น่าจะไปได้ได้ดีได้สวยงาม เป็นลักษณะการ cover short นะดูลักษณะการขึ้นของหุ้นทั่วไปเนี่ย นะครับ ที่ผ่านมาขายมาเยอะมันก็เลยมา cover short ซื้อในตัวที่ ลงแรงๆ จะได้ rebound แรงๆนะครับ ไม่มีคำถามแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ